เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาพร้อมกับเสื้อชีฟองนะคะ พิมพ์ลายอีกหนึ่งรุ่นนะคะ พื้นตัวเสื้อตัวนี้จะเป็นพื้นออกสีครีมนะคะ ลายสีเขียวอะค่ะ คุณลูกค้าให้ชมโดยรอบก่อนนะคะ มีซับในเย็บติดให้นะคะ คุณลูกค้าเป็นผ้าชีฟองนะคะ ผ้ารุ่นนี้นะคะ จะมี detail ทรงคอกลมนะคะ สไตล์คล้ายๆ คอจีนค่ะ กระดุมบน 1 เม็ดนะคะ คุณลูกค้าที่ไม่ชอบใส่ติดชิดนะคะปลดได้นะคะ คุณลูกค้านี่นะคะปลดมาก็จะเป็นสไตล์คอวีอะค่ะ คุณลูกค้านี่นะคะ มีสองสีนะคะ พื้นสีดำกับพื้นสีครีมอะค่ะ ซับในเย็บติดให้นะคะ คุณลูกค้าทรงแขนนะคะ มีแต่งระบายช่วง ไหล่นะคะ และลิงก์มากันกับที่แขนนะคะ คุณลูกค้า detail ไม่เยอะมากค่ะ ใส่สบายๆอะค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบความเรียบ ใส่ง่ายๆนะคะ ใส่ match คู่กันกับกางเกงยีนกางเกงผ้าใส่ทำงานได้หมดเลยค่ะ ใส่ได้ทุกโอกาสเลยนะคะ คุณลูกค้า สีดำนะคะเพนนีรีวิวที่ไซส์ S ไซส์ S อก 36 สะโพก 38 รุ่นนี้จะทำความยาวอยู่ที่ 24 นิ้วนะคะสำหรับไซส์ S นะคะ คุณลูกค้าเพนนีใส่ไซส์ S อก 36 นะคะ ความยาว 24 สะโพกจะอยู่ที่ 38อะค่ะ คุณลูกค้า ผ้าเนื้อเย็นใส่สบายอะค่ะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ใส่ได้ทุกฤดูกาลของบ้านเราเลยค่ะ คุณลูกค้า ที่ไม่ชอบใส่คอชิดนะคะ นี่นะคะปลด1เม็ดค่ะ ขออนุญาตนะคะ ปลด1เม็ดก็ จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ จะกลายเป็นทรงสไตล์คอจีนแล้วมีผ่าเล็กน้อยอะค่ะ นี่นะคะ มีทั้งหมด 6 ขนาดนะคะ คุณลูกค้า 36 38 40 42 44 และ 46 นะคะ มี 2 สีนะคะ เรียนเชิญนะคะ สีครีมที่เพนนีใส่นะคะ พื้นเขียวเหมือนกัน แล้วก็พื้นสีดำค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามเพนนีรีวิวจากสินค้าจริงนะคะ ขอบพระคุณทุกๆออเดอร์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ